สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบหลายคนฝันถึงเลย คืออยากเกษียณเร็วๆก่อน 50 อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เก็บเงินเก่งอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องแบบให้เงินมันทำงานให้เราด้วย ที่เรียกว่า passive income นั่นแหละค่ะ วันนี้เราก็เลยเอาข้อมูลจากบทความหลาย ๆ ชิ้นมาดูกันว่า เอ๊ะมันมีวิธีลงทุนแบบไหนบ้าง ที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้
ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับเพราะเงินที่เราเก็บไว้เนี่ยมูลค่ามันลดลงเรื่อยๆนะครับจากเงินเฟ้อ
อืม
การสร้าง passive income เนี่ยแหละครับ ถึงจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้จริง ไม่ว่าจะเกษียณเร็ว หรือมีอิสรภาพทางการเงิน
ค่ะ งั้นลองมาเริ่มกันที่ตัวฮิตๆก่อนเลย หุ้นปันผล อันนี้เหมือนเข้าใจง่าย ๆนะคะ ว่าเราซื้อหุ้นก็เหมือนเป็นเจ้าของบริษัทนิดๆ ได้ส่วนแบ่งกำไรเป็นปันผล แต่การเลือกหุ้นนี่ มันมีอะไรมากกว่าแค่ดูว่าบริษัทมั่นคงหรือเปล่าคะ
มีสิครับ คือนอกจากดูว่ามั่นคงไหมเนี่ย แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาก็ชี้ว่าต้องดูเรื่องประวัติการจ่ายปันผลด้วยว่าสม่ำเสมอไหม แล้วก็ควรจะโตต่อเนื่องด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบจ่ายเยอะปีเดียวแล้วหายไปอ้อแล้วก็มีเรื่องอัตราการจ่ายปันผลด้วยนะครับ หรือ payout ratio ต้องดูว่าเขาไม่ได้จ่ายเยอะเกินไป จนไม่มีเงินไปลงทุนต่อยอดให้บริษัทโต แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ราคาหุ้นมันก็นะ ผันผวนได้ แล้วบริษัทก็อาจจะลดปันผลหรืองดจ่ายไปเลยก็ได้ ถ้ากำไรเขาไม่ดี
อืม น่าสนใจค่ะ แสดงว่าต้องดูรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเป็นกองทุนรวมล่ะคะ ที่เขาว่าเหมาะกับมือใหม่หรือคนไม่ค่อยมีเวลา อันนี้น่าจะง่ายกว่าไหมคะ
ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะมีคนดูแลให้เลย ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพเขาจัดการให้หมด เขาก็จะเอาเงินเราไปกระจายลงทุนในหลาย ๆ อย่าง ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ดีกว่าเราไปเลือกหุ้นเองไม่กี่ตัวนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าซื้อกองไหนก็ได้นะ บทความเขาก็ย้ำว่าต้องดูนโยบายดี ๆ ว่าเป็นกองที่เน้นหุ้นปันผล หรือกองอสังหาริมทรัพย์ หรือกองตราสารหนี้ที่มันจ่ายผลตอบแทนสม่ำเสมอ แล้วก็แน่นอนครับ มันมีค่าธรรมเนียมจัดการ ซึ่งเราก็ต้องมาคิดด้วยว่าคุ้มกับผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้หรือเปล่า
ค่ะ เรื่องกระจายความเสี่ยงนี้สำคัญจริง ๆ ด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงอีกอย่างที่คนไทยคุ้นๆกันดี อสังหาริมทรัพย์ให้เช่าค่ะ พวกคอนโดบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเหมือนแบบเสือนอนกินเก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ข้อดีก็คือได้เงินสดเข้ามาเรื่อยๆ ค่อนข้างแน่ แล้วตัวทรัพย์สินเองมูลค่ามันก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ในระยะยาว แต่ไอ้คำว่าเสือนอนกินนี่อาจจะ ไม่จริงซะทีเดียวนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันก็มีเรื่องให้จัดการอยู่เหมือนกัน ทั้งหาคนเช่า ทั้งดูแลซ่อมแซมอะไรพวกเนี้ยแถมตอนเริ่มก็ต้องใช้เงินก้อนใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องหาคนเช่าไม่ได้ หรือช่วงที่ไม่มีคนเช่าอีกด้วยนะครับ บางข้อมูลเขาก็เปรียบเทียบกับพวก REITs หรือกอง Trust อสังหาที่คล้ายๆกัน แต่ใช้เงินน้อยกว่า ไม่ต้องบริหารเองก็น่าสนใจไปอีกแบบ
อ๋อ ค่ะ ชัดเจนเลยว่าไม่มีอะไรง่าย ๆ เลยนะคะเนี่ย ทีนี้ขอขยับไปที่ตัวที่หวือหวาสุด แต่ก็เสี่ยงสุดเหมือนกันคริปโตเคอเรนซีค่ะ อันนี้ก็มีทางสร้าง passive income ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่อันนี้ต้องย้ำเลยนะว่าสำหรับคนที่ศึกษามาดีๆ แล้วก็รับความเสี่ยงสูงมากๆ ได้เท่านั้นนะคะ
ที่เราไปช่วยเสริมสภาพคล่องให้ตลาดเขา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะให้ผลตอบแทนสูงมากจริง
ฟังดูก็น่าสนใจนะคะ แต่ความเสี่ยงล่ะคะ น่าจะเยอะน่าดู
ๆ สูงมากครับ สูงแบบสุดๆเลย ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับ ทั้งราคาที่มันผันผวนแบบ โอ้โหรุนแรงมาก กฎระเบียบต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยนิ่ง ความเสี่ยงโดนแฮ็กหรือแพลตฟอร์มเจ๊งก็มีให้เห็นเรื่อยๆ นะครับ คือจำเป็นต้องเข้าใจเทคโนโลยี เข้าใจตัวโปรเจกต์นั้นๆ ลึกซึ้งจริง ๆ บทความทุกชิ้นที่เราดูมาเนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลยครับว่า เหมาะกับคนที่มีความรู้จริง ๆ แล้วก็รับความเสี่ยงได้สูงมากๆ เท่านั้น คือถ้าจะลงก็ควรเป็นสัดส่วนน้อยๆของพอร์ตก็พอครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณที่ย้ำเรื่องความเสี่ยงนะคะ แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จเลย ว่าทางไหนดีที่สุด แต่ต้องเลือกที่มันเหมาะกับเราจริง
ถูกต้องเลยครับ ต้องดูหมดเลย ทั้งเป้าหมายเราเป็นยังไง เรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ความรู้เรามีพอไหม เงินทุนเราเท่าไหร่ มีเวลาดูแลมันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือหลักการกระจายการลงทุนหรือ asset allocation ที่ในข้อมูลเขาก็พูดถึงกันเยอะ คือแบ่งเงินไปลงหลาย ๆ อย่างหน่อย หุ้นบ้าง ตราสารหนี้บ้าง อสังหาบ้าง เพื่อไม่ให้พอร์ตเรามันเสี่ยงเกินไป เวลาตลาดมันแหว่งเหวี่ยง
สรุปได้ว่าการเกษียณเร็วนี่เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าต้องอาศัยการวางแผน แล้วก็ต้องลงทุนอย่างจริงจังเพื่อสร้าง passive income ก็มีให้เลือกหลายทางเลย ทั้งหุ้นปันผล กองทุนรวม อสังหา หรือแม้แต่คริปโตที่เพิ่งคุยกันไป ซึ่งแต่ละอย่างก็มีทั้งข้อดี ข้อควรระวัง แล้วก็ความเสี่ยงที่เราต้องศึกษาให้เข้าใจจริง ๆ ก่อนตัดสินใจนะคะ
ครับผม แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่ออีกนิดนึงนะครับว่านอกจากจะเลือกสินทรัพย์ที่ใช่สำหรับเราแล้วเนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราเริ่มลงมือทำสักที แล้วก็รักษาวินัยการลงทุนนั้นไว้ได้เรื่อยๆ สม่ำเสมอ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้จริง ๆ ในระยะยาวไอ้เรื่องอิสรภาพทางการเงินนะครับ